สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ yunny zaa นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม RoV นะครับ ในโหมด ห้าห้า Grand Battle นะครับ เข้าเกมกันเลยนะครับ วันนี้ตั้งใจไว้ว่าจะมาเล่น mage ที่ตัวละครที่ชื่อว่าวีร่านะครับ เป็น mage ที่ น่าเล่นตัวหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าเป็น mage ที่ลักษณะคล้ายๆว่า skill สองจะเป็น skill สตัน นะครับ ส่วน อันที่หนึ่งก็คือปล่อยผีเสื้อออกไป ส่วนอันที่สามก็เป็น ulti รัวๆนะครับ rune ที่ใช้นะครับจะเป็น rune ทูเรนนะครับ rune ทูเรนก็จะเป็นตัวนี้ นะครับที่ผมใช้อยู่ก็พลังเวทสี่สิบสองนะครับ เจาะเกราะเวทแปดสิบแปด นะครับ ฟื้นฟูห้าวิพลังชีวิตนะครับ แล้วก็มี rune อีกตัวหนึ่งที่เคยคิดจะใช้นะครับ ก็เป็นพลังเวทเจ็ดสิบห้าอาจจะใช้ของรอยัลก็ได้นะครับ ส่วนเซต item นะครับ ก็จะออกเป็น แนว คือที่ดูดูมาครับผมจะออกเป็นแนวแนวลูกผสม ก็อาจจะเป็นรองเท้าลด cooldown นะครับ Rod of Magi Boomstick นะครับ มงกุฎ ส่วนไอ้ข้างหลังนี่ก็อาจจะเป็นเจาะแท้ง แล้วก็เป็นสมุดเวทนะครับ โอเค เข้าไปชมกันในเกมเลยนะครับ ว่าเกมนี้จะเป็นยังไง เล่นมาทั้งหมดประมาณ สี่ห้า ตานะครับ เกมวีร่าก็มีชนะบ้างแพ้บ้างในโหมด ห้าห้า นะครับ วีร่าจะเป็นตัวละครที่ ที่สามารถ stun ตัวละครและทำให้ตัวละครหยุดและทำให้เพื่อนเราต่อ damage ขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะเคลียร์ creep เร็ว นะครับ จะเป็นตัวคล้ายๆกับตัวของกิกซี่ กิกซี่ก็จะเป็นลักษณะของ skill หนึ่งปล่อยออกไปคล้ายๆกัน แต่ skill สองกิกซี่ก็คือว่า จะโยน จะเหมือนกับคล้ายๆวาง bomb แล้วก็ตัวก็จะกระเด้งขึ้นไปอะครับ แล้วก็ ulti ที่สามก็เปิดเป็นวงแผ่รอบกว้างนั่นคือตัวของกิกซี่ แต่ถ้าเป็นตัวของวีร่าก็จะเป็น จะเน้นไปทางที่ ตัวต่อตัวเลยนะครับ กำลังโหลดเข้าเกมอยู่นะครับ โอเค skill ที่จะอัพก่อนเบื้องต้นนะครับ ก็เป็น skill หนึ่งนะครับ แล้วก็ออกเป็นรองเท้า เอ้ยเป็นสมุดก่อน นะครับ เพราะเราจะขึ้น อืม Rod of Magi นะครับ แต่เราเป็น จะออกเป็น Phoenix Tear ก่อน เจอแรดนะครับ แรดก็เดิน มองไปมองมาอยู่นะครับ อาจจะมีเงียบบ้างพูดบ้างนะครับ ก็ พยายามจะตั้งใจเล่นนะครับ ลักษณะเดิมครับแรดยืนนิ่งไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร ขอไปสักชุดหนึ่งนะครับเบื้องต้นแรดเขาน่าจะหลุดมั้งครับนี่ เดี๋ยวเราลองแหย่เข้าไปอีกหนึ่งทีนะครับ ต่อไปเรื่อยๆครับ ถ้าเขาหลุดอย่างนี้ โอกาสเรา first blood ก็จะสูงนะครับ นี่ครับเขาขยับละ เขาจะโยนเกมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ห้าห้าเดาใจยากครับ โอเค ที่เลือดเต็มแต่กดเติมเลือดนะครับเพราะว่าจริงๆคือจะเอามานาครับ skill สองมาแล้วเดี๋ยวเราจะ ulti ตายนะครับ first blood ไปแล้วนะครับวีระสองตัวนะครับ
An enemy has been defeated.
สองต่อศูนย์เงินเราน่าจะนำแล้วครับ บัตเตอร์ไฟน่าจะสบาย เดี๋ยวขอตอด ถ้าเจอแล้วพยายามหลบหลัง creep นะครับเพราะว่า แล้วจะต่อยมาโดนโดน creep ของเรา นะครับเดี๋ยวรอเวลสี่แป๊บนึงครับ เรือมั้งบนก็ยืนสบายนะครับไม่ทราบว่าทีมเขาเป็นอะไรกันหรือเปล่าทำไมตัวละครถึง ไม่ค่อยออกมาเล่นหรือว่ายังไงแต่ประการใด เดี๋ยวเราดักแรดนะครับ แลกกันครับ ตอนนี้เราได้รองเท้าวิ่งเร็วมานะครับแต่รองเท้าวิ่งเร็วจะอยู่ที่ราคาค่อนข้างที่จะถูกนะครับเดี๋ยวเราจะสตันดูนะครับเราเดินตามหลังคีปไปเรื่อยๆนะครับ
Has been defeated.
อุ้ยเราเกือบตายนะครับถ้าเขาตัดสินใจเข้ามาเมื่อกี้เราก็โอกาสที่เราจะตายก็สูงนะครับ ฉากเมื่อกี้ก็คือเสี่ยงมากนะครับ
Your team has destroyed a tower.
เราจะออกรองเท้าเป็น ลดคูลดาวนะครับลดคูลดาว
Retreat!
บัตเขาไปเจอไฮยาเตะนะครับเดี๋ยวเราก็ต้อง รอดูก่อนว่าบัตเขาจะยังไงนะครับ
Retreat! An ally has been defeated.
ผมว่าทีมเขาน่าจะมีปัญหาของเรื่องของการ คนออกหรือเปล่า เอ เอฟ เค หรือเปล่าเพราะว่าดูแล้วมัน เราเข้าป้อมนะครับ เดี๋ยวจะวิ่งยาวนะครับไปเก็บเลือดแล้วก็เดินอ้อมเลย ฉากสุดท้ายคือ เราต้อง flicker หนีแล้วครับ เพราะว่าไม่ได้ละ ตัวเร็วมาเมื่อกี้น่าจะไม่รอด
Has been defeated.
เราก็น่าจะไม่รอดเช่นกันครับ ไม่แน่ครับ โอ้โหไฮเตะเราก็ค่อนข้างแรงแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้เรียวมาเราก็รอดด้วยนะครับ เดี๋ยวขอ warp กลับไปเติมเลือดนิดนึง ที่ผมไม่รีบซื้อของนะครับ เพราะว่าพยายามจะให้ของมาได้ชิ้นที่สองปุ๊บแล้วเราก็ซื้อนะครับ มันก็จะได้ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยงงกับของที่เราซื้อนะครับสำหรับพวกที่ไม่ชำนาญในกรณีคล้ายๆเหมือนของผมนะครับ คือเราจะไม่ค่อยชำนาญในการซื้อของมากเท่าไหร่ ด้านขวาคลิปเข้าป้อมนะครับ ทางเขาก็ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าทางเขาเป็นอะไรหรือเปล่า หรือพยายามจะเก็บคิว เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนนิดนึง ถ้าเราเคลียร์กลางเสร็จนะครับ เราจะไปไหนก็ได้ นะครับ มีโอเมก้าฝั่งตรงข้ามนะครับ ผมน่าจะไม่รอดแล้วนะครับช็อตนี้
Your team has destroyed
skill หมดก็ถอยนะครับ เรา บัตเราก็ไหลได้นะครับ ดีนะครับ มีบัตซ้อน ใช่ไหมเราก็แย่เหมือนกันนะครับ
Defeated.
เมื่อกี้เราขึ้นไปช่วยบนมานะครับ แป๊บเดียวแต่ป้อมกลาง <laughs> ไม่แน่ใจว่าใครตีไปแล้ว ตามหลักนะครับ ถ้าเขาเดินลัดมาเขาก็จะมาจ้าเอเรานะครับ เราก็รอให้เพื่อนเรากดดันนะครับ ไฮเตะตัวนี้น่าทางท่าทางจะไม่รอดแล้วครับ
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
เราฟิกออกก่อนครับ ไม่ทันแล้วครับ เราได้บูมสติ๊กแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ทีมเขาโถมมาละ น่าจะเริ่ม น่าจะเริ่ม <laughs> น่าจะเริ่มมีสตินะครับ เพราะว่าตอนนี้ score kill ก็ สิบเอ็ดต่อห้า นะครับ ผมฆ่าไปแล้วสองตายไปเมื่อกี้หนึ่งตัว วีร่าจะแปลกอยู่อย่างนึงนะครับ เวลาโดน โดนลุม จะขาตายไปช่วงระยะหนึ่ง ไม่ ไม่มั่นใจผมเจอหลายตาครับ แล้ว ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ แลกไปได้เลยครับ ไม่ต้องไปซีเรียสเพื่อนเราอยู่
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย ครับ เขาพยายามจะล้วงเรานะครับ เดี๋ยวสตันให้เพื่อนแป๊บนึง แปะไปเลยครับเรียบร้อย
You have defeated an enemy.
มันเป็นตัวละครที่มันไม่สมควรเดินหน้าทีมทีมเรานะครับ ก็ก็ยังไม่มีแท้งอะไรที่แบบเต็มตัว น่าจะไม่รอดแล้วครับ โอ้โหผมตายแน่ๆครับช็อตนี้ปาฏิหาริย์ครับ ไม่ถึงนะครับ
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ทำประโยชน์ให้เพื่อนแป๊บนึงก่อนกลับบ้านนะครับ ก็คือ
An ally has been defeated.
เคลียร์ creep ให้ creep ส่งขึ้นไปครับ ก็ก็ก็ยังรอดอยู่นะครับ ฉากเมื่อกี้ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับวีร่า ค่อยๆเล่นค่อยๆต่อเกมไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปก็จะออกเป็นของชิ้นต่อไปก็คือน่าจะเป็นมงกุฎนะครับ
Your tower has been destroyed.
อืมโดนไปก็เจ็บนะครับ แล้วทำเป็นเล่นไป ไม่กล้าวิ่งมาเราต้องคอยระวัง ตายครับ ไม่รอด
You have defeated an enemy. Starfall.
ทีมเราเข้าแล้วครับ เราต้องเราต้องช่วยละ ไม่รอดครับ
Ultimate.
ถ้าเราไม่ล้ำนะครับ ไม่น่าจะรอด ไม่น่าจะรอดแล้วครับ โอเมก้าโชกมาก็
Onslaught.
โอ้เราไม่รอดแรดแรดเขาพยายาม ผมว่าแรดเขาน่าจะ น่าจะเล็งแล้วเอาป้อมตีตายนะครับ เอาป้อมตีตายนะครับ ตายแน่ๆครับ เรียบร้อยแรดเขาน่าจะเล็งเรานะครับ เพราะว่าเป็น mage mage เหมือนกัน แต่แรดเขาจะค่อนข้างที่จะ combo หนักหนักมากกว่านะครับ อันนี้คือผมได้มงกุฎแล้วนะครับ แล้วก็จะออกเป็น Star of Nu นะครับ Star of Nu นี่ก็คือ คือจริงๆจะออกก็ได้หรือจะไม่ออกก็ได้นะครับ แต่คือจะมีผลต่อกับแท้งนะครับ หรือว่าอาจจะออกเป็น เรียเบสซิ่งนะครับ เอาอะไรดีเอ่ย เอานี่เดียวตอบโต้แท้งบ้างนะครับ เพราะว่าเขาไม่แน่ใจว่าของชิ้นที่สี่เขาจะมาเป็นกันเวทหรือเปล่า จริงๆออกตัดเลือดก็ดีเหมือนกันนะครับ
Kratos has been defeated.
ตอนนี้โดนแรดคือเจ็บหมดนะครับ แรดก็เช็คพุ่มนะครับ
On my way.
แรกๆแรดเขาเล่นไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคนะครับแต่หลังๆมาเขาในความคิดผมผมคิดว่าเขาก็เล่นเก่งระดับหนึ่งนะครับเพราะว่ามีการเช็คพุ่ม ไม่เดินแบบสุ่มสี่สุ่มห้าบัตเตอร์ไฟไปล่อเทวนาแน่นอนครับ ไปเติมแรด แรดก็คงหนีครับ เทวนาก็คงไม่อยู่
An ally has been defeated.
ไม่ รอดครับ เขาไปขวาแล้วก็ไปซ้ายครับ ง่ายๆหลักการ นะครับ ตอนนี้เราล้อมเรียบร้อยครับ
On my
ไม่น่าจะรอด อุ้ยปล่อยผิดแล้วนะครับ ฟิบเรียบร้อยครับ
You have defeated an enemy.
ผมว่าป่านี้น่าจะมีคนอยู่ อ้าวไม่มีครับเขาขึ้นไปถมข้างบนเหมือนก็จะพยายามจะช่วยเพื่อน โดนไปแล้วครับ
An enemy has been defeated.
หนึ่ง เดี๋ยวผมขอล็อกสักตัวหนึ่งนะ
Double kill.
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับโดนชุดใหญ่ตายครับ เข้าป้อมครับตอนนี้
Shut down. Onslaught.
น่าจะได้ป้อมหนึ่งนะครับ
Double kill. Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อยครับละลาย
Your team has destroyed a tower.
ป้อมนี้เข้าได้เลยนะครับเทลยิง อยู่
Your team has destroyed a tower. Starfall! Dominating! Your team has destroyed a tower.
ละลายครับ
An enemy has been defeated.
ได้แล้วนะครับสตาร์ออฟหนึ่งโอ้โหโดนแรดนี่คือตัวตัวประเด็นสำคัญเลยนะครับถ้าพลาดมาโดนแรดมานี่รู้เรื่องเหมือนกัน
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย ครับ
Ally has been defeated.
จบเรียบร้อยนะครับเกมนี้ คลิปตีไฮยาเตะรีบตีป้อมนะครับรีบจบ เดี๋ยวดูสกอร์ตอนจบสักนิดนึงนะครับ ตอนจบเราฆ่าไปเจ็ดตัวนะครับ เสียชีวิตไปสองตัว assist ไปเก้าตัวนะครับ สิบจุดสาม นะครับ เป็นอันดับที่สามนะครับ ไอเทมในเกมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน damage นะครับ ก็จะได้แค่ สิบเจ็ดจุดเก้า นะครับ คนอื่นก็จะค่อนข้างที่จะ damage damage สูงนะครับ อัตรา teamfight หกสิบเอ็ด นะครับ ก็อัตรา teamfight นี่ก็เข้าขั้นว่าเป็นอันดับที่สองนะครับ โอเค นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ หรือการเล่นตัวละครแปลกๆใหม่ๆ อาจจะไม่เก่งชำนาญเหมือนพวก pro player นะครับ ก็มาติดตามได้นะครับ รบกวนฝากช่วยแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ และพยายามจะทำคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆ ออกมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ยังมีอีกหลายคลิปที่กำลังตัดต่ออยู่ ยังไงช่วยฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ